If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ เฟซบุ๊ก กลุ่มแล้วก็ ไอ จี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดี แอท ยูฟ่า เอ็กซ์ สามหกห้า เตรียมตัวเปิดซีซั่นใหม่เชียร์สุดมัน ลุ้นดูบอลฟรีแบบชัดจัดเต็ม เริ่มตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบ สิงหาคม สองห้าหกห้า เพียงสมัคร ไลน์ แอด แอท ยูฟ่า เอ็กซ์ สามหกห้า
สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า
กูรูชี้ซินเซนโก้คือจุดอ่อนในเกมรับของปืนใหญ่ เจมี่โอฮาร่ากูรูของทาง thsport เชื่อว่าโอเล็กซินเซโก้แบ็กซ้ายคนใหม่ของปืนใหญ่ จะเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ทีมเสียประตูอยู่บ่อยครั้ง เนื่องจากเจ้าตัวมีเกมรับที่ไม่ดีนักหลังจบเกมที่เอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ในศึกพรีเมียร์ลีกเกมล่าสุด เดอะกันเนอร์จัดการซิวแข้งชาวยูเครนมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยค่าตัวเพียง สามสิบ ล้านปอนด์และเจ้าตัวสามารถโชว์ฟอร์มในสองเกมแรกได้อย่างน่าประทับใจ โดยช่วยพาต้นสังกัดใหม่คว้า หก คะแนนเต็ม รั้งอันดับสองของตารางอยู่ในขณะนี้ อย่างไรก็ตามหลังจบเกมที่เอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไปได้ สี่ต่อสอง ในนัดล่าสุด โอฮาร่าได้ออกมาพูดถึงเกมรับของปืนใหญ่ โดยเขาได้ชี้ไปที่ซินเชนโก้ที่ลงเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายว่าจะทำให้ทีมเสียประตูอีกในอนาคต ปืนใหญ่จะเสียประตูอีก โดยเฉพาะในตำแหน่งฟูลแบ็ก ผมชอบโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโก้นะ แต่เขาไม่เก่งในเรื่องของการดวลตัวต่อตัว ซึ่งผมคิดว่ามันจะเป็นปัญหาสำหรับพวกเขาแน่นอน มันเรอัลเดี้ยงเรือรังแขวนสตั๊ดในวัย สามสิบหก ปี นาโชมันเรอัลกองหลังชาวสเปนอดีตนักเตะปืนใหญ่ แขวนสตั๊ดในวัย สามสิบหก ปีเป็นที่เรียบร้อย มันเรอัลแจ้งเกิดกับสโมสรโอซาซูน่าระหว่างปี สองพันหก ถึง สองพันสิบเอ็ด ก่อนย้ายไปเล่นกับมาลาก้าอีก สอง ปี แล้วไปอยู่กับปืนใหญ่เมื่อปี สองพันสิบสาม ลงเล่นให้เดอะกันเนอร์ไปทั้งสิ้น สองร้อยห้าสิบเอ็ด เกม จนถึงปี สองพันสิบเก้า ก่อนย้ายกลับลาลิก้ามาเล่นกับเรอัลโซเซดาด อดีตแบ็กซ้ายทีมชาติสเปน ที่เล่นให้ทีมชาติไป ยี่สิบสอง เกม ระหว่างปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบแปด พลาดลงสนามตลอดซีซั่นที่ผ่านมาเพราะประสบปัญหาบาดเจ็บหัวเข่าอย่างรุนแรง จนกระทั่งจบซีซั่นเรอัลโซเซดาดถึงประกาศการแยกทางกับมอนเรอัล สำหรับมอนเรอัลเป็นแบ็กซ้ายที่สามารถเล่นเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายได้ด้วย คว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพสามสมัยร่วมกับปืนใหญ่ ซีซั่น สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า และ สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด ขณะที่โทฟี่สุดท้ายคือโกปาดิเรร่วมกับเรอัลโซเซดาดซีซั่น สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ริโอเฟอร์ดินานด์ ซาลิบากำลังโชว์ศักยภาพ แต่เขามีอะไรอีกมากมายที่ต้องทำ ริโอเฟอร์ดินานด์อดีตปราการหลังทีมชาติอังกฤษ วอนซือหยุดเปรียบเทียบตัวเขากับวิลเลียมซาลิบา เซนเตอร์ฮาล์ฟฝรั่งเศสปืนใหญ่ โดยชี้ว่าดาวรุ่งรายนี้ยังต้องสะสมชั่วโมงบิน ในการเล่นพรีเมียร์ลีกอีกมากมาย แม้จะเริ่มต้นซีซั่นใหม่ได้ดี ซาลิบาวัย ยี่สิบเอ็ด ปีออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับปืนใหญ่ บนศึกพรีเมียร์ลีกนัดแรกในเกมที่บุกเอาชนะคริสตัลพาเลซ สองต่อศูนย์ จนได้เป็นแมนออฟเดอะแมตช์แต่เกมล่าสุดที่ทีมปืนใหญ่ถล่มเลสเตอร์ซิตี้ด้วยสกอร์ สี่ต่อสอง ซาลิบาทำเข้าประตูตัวเองในเกมดังกล่าว เขาลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกไปมากแค่ไหนแล้ว แล้วผมเล่นเกมพรีเมียร์ลีกมาเยอะแค่ไหนในตอนนั้น ริโอกล่าว ผมพังสถิติการย้ายทีมของนักเตะอังกฤษในตอนนั้น และผู้คนคิดเอามาเปรียบเทียบ มันบ้ามากให้เวลาเขาสักหน่อยสิ เขากำลังทำผลงานได้ดี แต่คุณไม่ตัดสินผู้เล่นตอนที่ทุกอย่างกำลังไปได้ดี ผมอยากจะเห็นต่อจากนี้ไปมากกว่า แต่ซาลิบากำลังโชว์ศักยภาพที่ยอดเยี่ยม ผู้เล่นดาวรุ่งแห่งปีที่ฝรั่งเศสปีที่แล้ว แต่เขามีอะไรอีกมากมายที่ต้องทำเพื่อให้แน่ใจว่าเขาจะได้อยู่ในทีม แต่เขาออกสตาร์ทได้ดีมาก นักข่าวเผยติเลมองรอได้ยินดีอยู่เลสเตอร์จนหมดสัญญา และค่อยย้ายฟรีปีหน้าไปอยู่กับปืนใหญ่ ร็อบเทนเนอร์นักข่าวชื่อดังของสื่อดิแอตแลนติกสายข่าวของเลสเตอร์ซิตี้มีรายงานล่าสุดยืนยันว่ายูริติเลมองกองกลางเบลเยียมวัย ยี่สิบห้า ปีที่ปัจจุบันเหลือสัญญา สิบเอ็ด เดือนกับเลสเตอร์ซิตี้พร้อมอยู่กับสโมสรต่อไปจนหมดสัญญา และรอเซ็นสัญญาฟรีค่าตัวในซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม ถ้าหากปืนใหญ่อยากจะคว้าตัวเขาไปร่วมทีมจริง โดยทางด้านปืนใหญ่ปัจจุบันยังไม่ยื่นข้อเสนออย่างที่เป็นทางการให้กับเลสเตอร์ซิตี้เนื่องจากประเมินว่าค่าตัวที่ทางเลสเตอร์ซิตี้ตั้งไว้สูงเกินไป ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ล้านปอนด์ อาร์เซน เวนเกอร์มีการให้สัมภาษณ์ล่าสุดผ่านรายการฟุตบอลเดลี่ของสื่อสกายสปอร์ตโดยเขาไม่ขอตอบถึงเหตุผลที่ไม่กลับไปที่เอมิเรตส์สเตเดียมอีกเลย นับตั้งแต่ประกาศลาออกจากตำแหน่งในปี สองพันสิบแปด หรือเมื่อ สิบ ปีก่อน แต่ตอบสั้นๆว่าผมยังคงรักอาร์เซนอลขอบคุณสปอนเซอร์ใจดี แอทยูฟ่า เอ็กซ์ สามหกห้า เตรียมตัวเปิดซีซั่นใหม่เชียร์สุดมันลุ้นดูบอลฟรีแบบชัดจัดเต็ม เริ่มตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบ สิงหาคม สองห้าหกห้า เพียงสมัคร ไลน์ แอด แอทยูฟ่า เอ็กซ์ สามหกห้า ดิวเซอร์ไพรส์ปืนใหญ่เต็งคว้าคอลัมฮัสซันโอดอย มาเติมปีกขวาแย่งตัวจริงซาก้า สื่อเดอะเชลซีสปอร์ตแหล่งข่าวที่ใกล้ชิดเชลซี รายงานล่าสุดว่าปืนใหญ่คือหนึ่งในสโมสรพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งมีโอกาสสูงในการคว้าตัวคอลัมฮัสซันโอดอย ปีกขวาอังกฤษวัย ยี่สิบเอ็ด ปีของเชลซีไปร่วมทีม เหนือกว่าทีมอื่นอีก สี่ถึงห้า ทีม ที่ให้ความสนใจอยู่เช่นกัน โดยทางด้านคอลัมฮัสซันโอดอยกำลังผลักดันเพื่อที่จะให้ตัวเองย้ายออกจากเชลซีแบบถาวร โดยที่มีปืนใหญ่และแอสตันวิลล่าคือไปทางที่เขาสนใจ เบเยรินตามตื้อปืนใหญ่ให้ยกเลิกสัญญา หลังสื่อฟุตบอลลอนดอนรายงานยืนยันเมื่อสัปดาห์ก่อน ว่าปืนใหญ่ไม่ได้ยกเลิกสัญญาที่เหลือ สิบเอ็ด เดือนให้กับเอกตอร์เบเยริน แบ็คขวาสเปนวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ที่มีการร้องขอเข้ามานั้น ล่าสุดทางฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวอิสระชื่อดัง รายงานยืนยันว่าเอกตอร์เบเยรินคาดหวังให้ปืนใหญ่ ยกเลิกสัญญากับเขาโดยเร็วที่สุด เพื่อย้ายกลับไปค้าแข้งในลีกสเปน ที่เริ่มต้นเปิดซีซั่นแล้ว พูดจากประสบการณ์ตรง ปาทริกวิเอราเผย อาร์เตต้ากำลังนำปืนใหญ่ขึ้นลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีก ปาทริกวิเอราตำนานกองกลางปืนใหญ่ และผู้จัดการทีมคริสตัลพาเลซให้สัมภาษณ์ล่าสุด หลังจากเขาพาลูกทีม บุกเสมอลิเวอร์พูลหนึ่งต่อหนึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมา เกี่ยวกับการเผชิญหน้าทั้งอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลตั้งแต่สองเกมแรก เมื่อคุณดูจำนวนคะแนนที่เราได้ศูนย์คะแนนจากอาร์เซนอลและหนึ่งคะแนนจากลิเวอร์พูล แน่นอนว่าการเล่นกับสองทีม ที่ต่อสู้เพื่อคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้เป็นเรื่องที่ท้าทายอยู่เสมอ เซอร์ไพรส์ชาก้าเป็นรองกัปตันคนที่หนึ่ง เชซุสเป็นรองกัปตันคนที่สอง เทียนี่หลุดโผ เดวิดออสตินนักข่าวชื่อดังของสื่อดิแอตแลนติกแหล่งข่าวความน่าเชื่อถือระดับสูง สายข่าวปืนใหญ่ มีรายงานล่าสุดว่ากาดิชาก้าวัย ยี่สิบเก้า ปี และกาเบรียลเชซุสวัย ยี่สิบห้า ปีนั้น มีการถูกเสนอชื่อโดยมิเกลอาร์เตต้าให้เป็นรองกัปตันทีมคนที่หนึ่งและคนที่สองต่อจากมาร์ตินโอเดการ์ด กัปตันทีมมาร์ตินโอเดการ์ดรองกัปตันทีมคนที่หนึ่งกาดิชาก้ารองกัปตันทีมคนที่สองกาเบรียลเชซุสไซมอนคอลลิงนักข่าวของสื่อ Evening Standard ซึ่งเป็นสายข่าวอาร์เซนอลนั้นมีการพูดถึงฟาบิโอ วิเอรา กองกลางตัวรุกโปรตุเกสวัย ยี่สิบสอง ปี กับรายละเอียดทางเทคนิคที่ทางเอดูกัสปาคาดหวังในตัวผู้เล่นโดยสรุปดังนี้ เอดูกัสปาไม่ต้องการให้ฟาบิโอ วิเอราเพิ่มน้ำหนักตัวมากไปกว่านี้ แม้ถูกมองว่าผอมเกินไป เอดูกัสปาประเมินว่าฟาบิโอ วิเอราคือกองกลางที่ยืนตำแหน่งเดียวกันกับกานิชาก้าในซีซั่นนี้ เอดูกัสปาต้องการให้ฟาบิโอ วิเอรามีร่างกายแบบที่เป็นอยู่เพื่อความคล่องตัวสูง และเพื่อจะตอบโจทย์ที่เขาคาดหวังให้มีสไตล์การเล่นต่างจากกานิชาก้าที่ลงเล่นในตำแหน่งเดียวกัน เพื่อความหลากหลายในแท็กติก ปืนใหญ่กระอัก เบเยริอัลตั้งค่าตัวปีกเป้าหมายปืน ห้าสิบ ล้านยูโร ฟาบริซิโอ โรมาโน่เหยี่ยวข่าวชื่อดังเปิดเผยว่าสโมสรฟุตบอลอาร์เซนอลแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ อาจต้องทุ่มงบไม่ราว ห้าสิบ ล้านยูโร ราว สี่สิบสอง ล้านปอนด์ หากต้องการเยเรมี ปิโน่ร่วมรังเอมิเรตส์สเตเดียมในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ ปิโน่ในวัย สิบเก้า ปีก็ขึ้นมายืนระยะเป็นตัวหลักในทัพของเรือดำน้ำสีเหลือง เมื่อซีซั่นที่ผ่านมา กับผลงาน เจ็ด ประตู เจ็ด แอสซิสต์จากการลงสนาม สี่สิบ นัดเมื่อรวมทุกรายการ จนกลายเป็นที่จับตาของบิ๊กทีมทั่วยุโรป โดยหนึ่งในนั้นคือไอ้ปืนใหญ่ ภายใต้การคุมทัพของมิเกลอาร์เตต้า รายงานล่าสุดของโรมาโน่เปิดเผยว่ามีหลายสโมสรที่ติดตามความเป็นไปได้ของปิโน่ตลอดระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมา เขาเป็นหนึ่งในแข้งที่สามารถกลายเป็นนักเตะชั้นยอดได้ในอนาคต มี สามสิบสาม สโมสรในพรีเมียร์ลีกที่ส่องความเป็นไปได้ของเขาอยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่ได้มีข้อเสนออย่างเป็นทางการใดๆ ยื่นให้กับเบเยริอัล โดยพวกเขาต้องการข้อเสนอมูลค่ามากกว่า ห้าสิบ ล้านยูโรสำหรับการปล่อยตัวเขาออกจากทีม นั่นทำให้มันกลายเป็นการเจรจาที่ยากพอตัวทีเดียวสำหรับข่าวเชื่อมโยงเขากับอาร์เซนอลผมยืนยันว่าเอดูไม่ได้เดินทางไปสเปน เพื่อหารือกับเบเยริอัลแต่อย่างใด รวมทั้งเอเย่นที่รับผิดชอบผลประโยชน์ของปีโน่ สเตลล่ากรุ๊ปมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่สหราชอาณาจักรด้วยเช่นกัน ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดี แอท ยูฟ่า เอ็กซ์ สามหกห้า เตรียมตัวเปิดซีซั่นใหม่เชียร์สุดมันลุ้นดูบอลฟรีแบบชัดจัดเต็ม เริ่มตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบ สิงหาคม สองห้าหกห้า เพียงสมัคร ไลน์ แอด แอท ยูฟ่า เอ็กซ์ สามหกห้า